คนนี้ชื่อต้นหน
คนนี้ชื่อชลธี
ผมต้นหน
ผมชลธี
เนี่ยชลธีน้องข้างบ้านที่กูเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆทำไมมันมีแต่ผู้ชายมาขอวาร์ปวะพวกนี้มันเป็นอะไรมากกว่าวะน้องกูเป็นผู้ชายตาโคตรถั่ว
มึงบอกกูมาแล้วมึงก็ชอบไอ้ต้นด้วยใช่ไหม
อ่ายอมมายอมมาผมชอบพี่ต้นผมชอบพี่ต้น
ชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ไอ้ต้นมึงมีใจให้น้องเขามึงก็บอกกูมา
มีใจเฮียอะไรให้ชวนมาน้องกู
ฮะ พี่ให้ผมแกล้งจีบชน เพื่อทำให้พี่ต้นหึง
อากว้างๆนะครับกัดเข้าไปทั้งฟองเลยน้ำไข่จะได้แตกในปาก
คือแม่ง
แก้มมือนี่นุ่มเหมือนผู้หญิงจริงด้วย ถ้าเป็นสาวๆนะขอหอมแก้มหน่อย
ชน
พี่แม่งเลิกหลอกตัวเองกันแล้วปะวะ เลิกอ้างพี่อ้างน้องสักทีเถอะ
ไม่มีวันไหนไม่รัก ไม่ใช่คิดถึงแค่วัน
ชลธีเป็นเป็นน้องพี่เหรอ
อ๋อ
หรือว่ามึงจะให้มันเป็นเมียกูมึงถึงจะเลิกยุ่งอ่ะ หรือว่าถ้าเกิดมึงไม่ชอบชุดเนี้ยกูแก้ผ้ารอก็ได้เอาไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
น้องควรรู้ไว้นะว่าพี่อ่ะเป็นแฟนต้น
อย่าคิดว่าเป็นรุ่นพี่แล้วจะมางี่เง่าได้นะครับ
การที่ชนเนี่ยบอกความในใจกับพี่ต้นเขาเนี่ยมันไม่ผิดนะลูก
อ่ะต้นนี่มันคืออะไรอ่ะ เอาให้ชนกลับไป อย่าให้มาเจอไอ้ต้นอีก
ใจของกูจะไม่ไปไหน จะอยู่กับสายน้ำที่ชื่อชลธีตลอดไป
แล้วบ้านเก่ามึงอยู่ไหนวะ
นู่นอะหลังข้างๆเนี่ย
รั้วติดกันกับบ้านไอ้ชนเลยอะนะ
ประตูหลังบ้านเชื่อมกันด้วย
ประตูหลัง บ้าน
ไม่มีวันไหนไม่รัก ไม่ใช่คิดถึงแค่วันที่เหงา เองหายใจเข้าเป็นเธอ เบาๆโลกใบสีเทา ของฉันยังมีแต่เธอ